สวัสดีสวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับไจ๋เรสซิ่งทอโต้รถมือสองคัดเกตมินบุรีครับนะวันนี้ผมมากับตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะรถยอดนิยมยอดรถยอดฮิตอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนะอ่ะก่อนที่ เอฟ ซี ไปชมคลิปกันนะครับฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะนะครับคันนี้ก็ได้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับสำหรับ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม E Sport Hatchback นะครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญคือเลขไมล์ สองหมื่น โล โอ้โห เลขไมล์ สองหมื่น โลฟังไม่ผิดนะครับน้องป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะฮะดูด้านหน้าไฟหน้านะครับได้เป็นแบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี และโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆเดินเส้นโครเมียมนะครับตัดรับกับตัวด้านหน้านะครับนะตัวรังผึ้งสีดำตัวโลโก้ได้โครเมียมนะครับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะฮะชุดแต่งนี่เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับด้านหน้าค่อนข้างสวยนะนะครับและเป็นที่สำคัญคือได้เป็นรถที่แบบว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะแล้วมาดูฝั่งด้านตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับเดิมโรงงานสีเทาสวยๆนะนะครับสีเทาสวยๆและที่สำคัญคือได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะรถปี ยี่สิบสอง ยางปี ยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับยางปีเดียวตัวรถกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้นะครับนะโครงสร้างเดิมๆสวยๆครับกุญแจก็เป็น smart keyless นะครับที่เปิดก็เป็นนี่เอนชี่สวยๆครับ นะเปิดเข้าไปภายในเป็นโทนสีดำนะเป็นโทนสีดำแต่ตัวเบาะเนี่ยจะออกแบบว่าเป็น two-tone นะสีดำตัดกับสีน้ำตาลสวยๆครับนะเนี่ยโครงสร้างสวยๆภายในเดิมๆครับนะเป็นไงฮะ body สวยทั้งนอกทั้งในกันเลยทีเดียวนะครับดูห้องโดยสารนะครับนี่นะเป็นเบาะออกสีน้ำตาลนะครับสวยๆสามารถพับเบาะได้นะพับเบาะนะครับได้นะเป็นเป็นแบบว่าแฮชแบ็ก นะครับสามารถพับเบาะได้นี่ฮะ นี่พับได้แบบว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะเก็บของได้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับนะกางขึ้นมานั่งได้นะครับ นี่ฮะตัวไฟท้ายนี่ครับแท้เดิมโรงงานเนี่ยได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นเครื่อง Skyactiv G นะครับนะ Mazda สองนะครับไฟเบรกด้วยสามนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึงกับสี่จุดกันเลยทีเดียวนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับตรงนี้ก็มีที่ฝาปิดให้นะเอาออกก็ได้นะเอาใส่ก็ได้นั่นเองนะครับเก็บของได้เยอะนะครับนะเก็บของได้เยอะนะครับตัวอุปกรณ์ไม่ลงไม่แรงอะไรก็อยู่ครบหมดนะครับนะมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ด้วยนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับสวยๆเดิมๆน็อตไม่มีขยับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากัน นะครับว่าออปชั่นคันนี้ได้อะไรบ้างนะและที่สำคัญคือ คันนี้ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับกระจกฝั่งคนขับปรับขึ้นลงออโต้นะครับเดี๋ยวผม เลื่อนเบาะแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหนะค่อนข้างค่อนข้างสบายนะแบบว่าไซส์แบบว่าขับกระทัดรัดพอดีนะพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับนะพวงมาลัย multifunction สั่งการด้วยเสียงได้นะครับและที่สำคัญดูไมล์ นะครับเป็นดิจิตอลนะ ส สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ สวยๆนะนะครับ ได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะนะครับ ได้เป็นจอทัชสกรีนนะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะ power outlet นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับ ปรับโหมดสปอร์ตได้นะครับ และที่สำคัญคือตรงเนี้ยเอาไว้ควบคุมนะครับ audio ต่างๆนะครับ เราไม่ต้องเอื้อมมือไปสัมผัสก็ได้นะ สัมผัสหน้าจอก็ได้ เราควบคุมจากตรงนี้ได้เลย นี่นะฮะ ควบคุมจากตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปนะครับ ไม่ต้องไปไปไปกดที่หน้าจอเลย มีทั้งหมด มีเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะครับนะ โอ้โห เป็นไงฮะ ออปชันนะครับ เยอะจริงๆนะ ออปชันเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันไปนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น โลนะครับ รถสวยเดิมโรงงานจริงๆ คันนี้นะ ใครหาอยู่รถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับ เครื่องพันสามเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ สวยๆ เดิมๆครับ นะ ฝากระโปรงก็อยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะ ตัวน็อตนะครับ ฝั่งขวานะครับ ตัวน็อตโครงต่างๆ ไม่มีขยับนะ ไล่มาเลยน็อตเบ้าโช้คเห็นไหมฮะ ใสๆครับ เปิดมาเลยไล่มาเลยครับนะไล่มาด้านหน้านะครับ ตัวน็อตด้านหน้านะครับ สวยๆ โครงสร้างเดิมๆครับ นี่ฮะ ไล่มาฝั่งซ้ายครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อตฝาโช้คนะครับ ห้องเครื่องอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับนะมาสด้าสองนะครับ Skyactiv G นะครับ หนึ่งจุดสาม E Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น โล เท่านั้นเองนะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะ คันนี้ค่าตัวอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไจ๋ทอโต้รถคัดเกรดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ